บรรยากาศยามเช้าครับ น้ำนะครับ แสบตาเหมือนผมไหมครับ เดี๋ยวผมจะหันไปด้านอื่นแล้วครับ ดูกันนะครับผม น้ำยังไม่แห้งนะครับผม มีไหม โอ้ มดขึ้นเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาเติมนะครับผม นี่ครับ มันลงมาแล้วครับผม แต่ว่าเจ้าของมันเยอะครับผม มาหมดทุกอย่างนะครับ ถ้ามันได้เห็นมันก็เอาไปหมดแล้ว น่าจะไม่ได้หรอกครับ นี่ก็ไม่เหลือครับ หนู โอ้ โอ้ เดี๋ยววะ ไปไหนแล้ว โอ้โห ไอ้หนู หนูนวล นี่ครับ หมดแล้วครับผม วันนี้ไม่ได้กินนะครับผม เมื่อวานก็ตัวใหญ่อยู่ครับ รอยเท้า ลมก็เริ่มมาแล้วครับ หนาว นี่ครับ เขาจะพยายามเอาควายลงนะครับผม นี่นะครับ ฟางของผมนี่ก็ยังไม่ได้นี่นะครับผม ยังอยู่ที่นาเหมือนเดิมครับ ครับ แถวนู้นก็ชาวบ้านเขาก็เอามารื้อเอารั้วนะครับผม นี่ครับ นี่เขาทำเขาก็รื้อไปเรื่อยๆครับ ทีละท่อนสองท่อนนะครับผม มันมักง่ายนะครับ กอไผ่ตัวเองมีไม่เอานะครับ มาเอาแถวนี้นะครับ โอ้โห โอ้